สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า ขออนุญาตแนะนำตัวผมสมพรทวีการผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่า วันนี้จะมาประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางวิทยาลัยได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และ กำหนดวันเปิดภาคเรียนในวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการเปิดภาคเรียนในช่วงนี้เป็นช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าและสถานศึกษาอื่นๆเป็นอย่างมาก ในภาคเรียนที่ผ่านมา การจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าก็ใช้รูปแบบผสมผสาน ในช่วงสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่ห้า ในภาคเรียนที่ผ่านมาเราจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์แบ่งกลุ่มเข้ามาเรียน แต่เมื่อมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เราก็จัดการเรียนการสอนออนไลน์ จนถึงสัปดาห์ที่สิบเจ็ดและก็มีการประเมินผลในสัปดาห์ที่สิบแปดเพื่อให้ครูได้มีการวัดผลประเมินผลและส่งผลการเรียน ก็ดำเนินการเป็นที่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในภาคเรียนที่ผ่านมา จากการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาคเรียนที่ผ่านมา เราก็พบเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น นักเรียนบางส่วนที่ไม่มีความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างเช่น ไม่มีอุปกรณ์โทรศัพท์ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต นักเรียนได้เข้าเรียนออนไลน์กับครูผู้สอน เป็นแค่บางช่วงบางเวลาเข้าเรียนบ้างไม่เข้าเรียนบ้าง ทางครูผู้สอนและครูที่ปรึกษาก็ได้มีการติดตามตัว แล้วก็ได้ให้ นักเรียนนักศึกษาได้ส่งงาน ตามที่คุณครูได้มอบหมาย ซึ่งก็ปัญหาอุปสรรคก็จะมีมากพอสมควรสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในภาคเรียนที่ผ่านมา สำหรับภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งทางวิทยาลัยได้มีการประชุม และเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำหนด รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบผสมผสานหรือว่าไฮบริด ก็คือการจัดการเรียนการสอนที่ ประยุกต์ทั้งแบบ ออนไซต์ก็คือมาเรียนในสถานศึกษา และการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ก็คือครูกับนักเรียนเนี่ยเจอกันทาง แอปพลิเคชันหรือทางช่องทางการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook เป็นแอปพลิเคชัน Zoom หรือ Google Meet ต่างๆที่คุณครูกับนักเรียนนักศึกษาจะได้นัดแนะกัน ในการเปิดเรียนภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เน้นย้ำอีกครั้ง เราเปิดเรียนในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การจัดการเรียนการสอน เราจะใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของการผสมผสานทั้งแบบออนไซต์และก็แบบออนไลน์ โดยจะ ทดสอบการจัดการเรียนการสอน ในช่วง สี่ สัปดาห์แรก ที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาได้กำหนดให้ สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสองระหว่างวันที่หนึ่ง ถึงสิบสองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้นักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่ง ทุกแผนกวิชา เข้ามาเรียนในสถานศึกษา จากการตรวจสอบนักเรียนชั้น ปวช หนึ่ง ทุกแผนกวิชา ก็มีจำนวนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ก็คิดว่าเป็นจำนวนใน ที่ วิทยาลัยสามารถบริหารจัดการให้การจัดการเรียนการสอนได้มีความปลอดภัย สัปดาห์ที่หนึ่งถึงสอง จะให้นักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่ง ทุกแผนกวิชาเข้ามาเรียนในสถานศึกษา เป็นการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ ส่วนนักเรียนนักศึกษา ในชั้นอื่นๆ อย่างเช่น ปวช สอง ปวช สาม ปวส หนึ่ง และ ปวส สอง ก็ให้คุณครูจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในลักษณะเช่นนี้ เมื่อถึงสัปดาห์ที่สามและสี่ ระหว่างวันที่สิบห้าถึงยี่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะสลับกลุ่ม โดยจะให้นักเรียนระดับชั้น ปวช หนึ่ง ทุกแผนกวิชา มีการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ แล้วให้นักเรียนนักศึกษาระดับชั้นอื่นๆ อย่างเช่น ปวช สอง ปวช สาม ปวส หนึ่ง และ ปวส สอง ทุกแผนกวิชา สลับกลับเข้ามาเรียนในสถานศึกษา ในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเรากำหนดคร่าวๆ เพียงแค่สี่สัปดาห์ก่อนเป็นการเบื้องต้น เพื่อจะทดสอบระบบ เรื่องของ การวางแผนการนำนักเรียนเข้าสถานศึกษาการนำนักเรียนเข้าชั้นเรียน การนำนักเรียน ในการจัดกิจกรรมต่างๆซึ่งหลักการก็คือจะให้นักเรียนมาที่สถานศึกษาจำนวนพอสมควร ไม่เยอะครับ ที่เราดูตัวเลขกันไว้ก็กลุ่มหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คน สลับกลุ่มกันแล้วก็ไม่เกินกว่านี้ และวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าก็จะ มีการประเมิน ผลการดำเนินการผลการจัดการเรียนการสอนทั้งในสถานศึกษา และก็ในรูปแบบออนไลน์ว่ามีความเหมาะสมมากน้อยเพียงใด ซึ่งก็ต้องดูตามบริบท ของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ด้วย ทางวิทยาลัยก็เล็งเห็นถึงความเสี่ยง ทั้งของคณะครูบุคลากร และของนักเรียนนักศึกษา สำหรับมาตรการการเตรียมการในการนำนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเรียนในสถานศึกษา ทางวิทยาลัยก็มีการประชุมกำหนดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ดำเนินการ ดังต่อไปนี้ ขออนุญาตนำเสนอเป็น PowerPoint ในการนำนักเรียนเข้ามาเรียนในสถานศึกษาหรือว่าออนไซต์ของนักเรียนในแต่ละกลุ่ม ทางวิทยาลัยก็มีการประชุมกำหนดแนวทางเพื่อให้ครูผู้สอนหรือหัวหน้างานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมการดังต่อไปนี้ ทางด้านกายภาพ วิทยาลัยได้กำหนดให้แต่ละห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนนักศึกษาเข้าเรียน ในรายวิชาทฤษฎีและปฏิบัติได้ไม่เกินห้องเรียนละ ยี่สิบ คน โดยปกติในรายวิชาทฤษฎี นักเรียนนักศึกษาหนึ่งห้องจะมีจำนวน สี่สิบ คน ปีนี้วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่ากำหนดชั้นเรียนใหม่ ให้แต่ละห้องเรียนแต่ละชั้นเรียน มีจำนวนนักเรียนนักศึกษาไม่เกิน ยี่สิบ คน มีมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ มีการเว้นระยะห่าง มีการกำหนด ให้นักเรียนนักศึกษาและก็คณะครูอาจารย์เนี่ย ได้มีการสวมหน้ากากอนามัย มีการวัดอุณหภูมิ มีการ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆที่ทางวิทยาลัยกำหนด เพื่อได้มีการตรวจสอบ ตรวจเช็คและก็สามารถที่จะติดตามไทม์ไลน์ของนักเรียนนักศึกษาและก็ครูผู้สอนทุกคนได้ นอกจากห้องเรียนแล้ว ก็ได้มีการประชุมกันเรื่องของ สถานที่หรือพื้นที่ที่ใช้ในที่สาธารณะหรือใช้ในพื้นที่ร่วมกัน อย่างเช่นโรงอาหาร ก็กำหนดให้มีการทำความสะอาด มีการเว้นระยะห่าง ในการนั่งรับประทานอาหาร มีการชี้แจงกับผู้ประกอบการร้านค้าให้มีการใช้ภาชนะ ไม่ว่าจะเป็นจานช้อนเนี่ย ส่วนบุคคล ไม่ใช้ร่วมกันนะครับของใครของมันส่วนบุคคลใช้ครั้งเดียว ก็จะผ่านกระบวนการทำความสะอาดล้างนะครับ ให้เป็นที่เรียบร้อย ห้องน้ำห้องสุขาก็เช่นกันนะครับ ก็ได้มอบหมายให้มีการทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับให้มีความ ปลอดภัยมากที่สุดนะครับสำหรับคณะครูอาจารย์และก็นักเรียนนักศึกษา นอกจากห้องเรียนแล้ว เราก็ตั้งจุดคัดกรองอุณหภูมิและจุดล้างมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์อย่างทั่วถึง จุดแรก เราตั้งไว้ที่ด้านหน้าวิทยาลัย ก็คือที่ป้อมยามนักเรียนนักศึกษาเข้ามาก็ต้องผ่านกระบวนการ วัดอุณหภูมิ แล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ นอกจากนั้นทางวิทยาลัยก็ได้ซื้อสเปรย์แอลกอฮอล์แจกกับนักเรียนนักศึกษาทุกคน แจกนะครับทุกคนในภาคเรียนหน้าคนละ หนึ่งขวดขวดเล็กแต่เมื่อไรหมดก็สามารถมาขอเติมได้ที่งานสวัสดิการ นอกจากจากจะตั้งจุดคัดกรองอุณหภูมิที่ป้อมยามแล้ว เราก็ได้ซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิและก็ เครื่องจ่ายเจลแอลกอฮอล์เนี่ย วางตามอาคารเรียนต่างๆทุกอาคารเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ใช้นะครับ เจลแอลกอฮอล์นะครับของวิทยาลัยก่อนเข้าชั้นเรียน ก่อนเข้าแล้วก็ออกทุกครั้งนะครับเราจะซื้อไว้อย่างเพียงพอสำหรับภาคเรียนหน้า อันนี้ก็คือเรื่องของทางด้านกายภาพ เรื่องของทางด้านการมีส่วนร่วมก็ ก็เหมือนที่แจ้งในเบื้องต้นก็กระบวนการมาตรการต่างๆนี้เราก็ได้ศึกษาจากคู่มือคู่มือของของกระทรวงสาธารณสุขคู่มือทั้งของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา มีการแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีการลงมติเห็นชอบในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน เรื่องของรูปแบบที่เราจะจัดการเรียนการสอนเรื่องของมาตรการที่เราจะรองรับให้กับนักเรียนนักศึกษาในกรณีที่เข้ามาเรียนในสถานสถานศึกษา ต้องผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดอันนี้ก็ต้องทำหนังสือไปขออนุญาตเพื่อเปิดการเรียนการสอน ในรูปแบบผสมผสานก็คือทั้งออนไซต์และออนไลน์ไปไปควบคู่กันไป นะครับ ในส่วนของ สถานศึกษา ก่อนที่จะเปิดการเรียนการสอนก็ต้องมีกระบวนการในการที่จะ ประเมินตนเองนะครับทางวิทยาลัยก็ได้มีการประเมินตนเองนะครับ ตามเกณฑ์การประเมินการเปิดสถานศึกษารายงานไปให้กับ ศึกษาธิการจังหวัดและรายงานผ่านอาชีวศึกษาจังหวัดพังงา นะครับ เพื่อขออนุญาตเปิดการเรียนการสอนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นอกจากนั้น สถานศึกษาหรือวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าเนี่ย ก็ยังเตรียมความพร้อมไปอีกระดับหนึ่งนะครับตามงบประมาณที่เราพอจะจัดสรรได้ตอนนี้เราก็ทำสถานที่แยกกักตัวในสถานศึกษาหรือว่า School Isolation เราจัดซื้อเตียงกระดาษ นะครับแล้วก็ที่พักที่แยกกักตัวสำหรับนักเรียนนักศึกษาและก็คณะครูถ้าเผื่อกรณีที่มีบุคลากรของเราติดเชื้อโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นก็ได้ประสานนะครับกับ อนามัยโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่าย ในตำบลตำตัวและก็บางไทรนะครับเพื่อ รับแผนเผชิญเหตุกรณีที่ครูบุคลากรของเราติดเชื้อขึ้นมา แผนเผชิญเหตุเราก็ได้เขียนเอาไว้พอสมควรแล้ว ว่าถ้าเกิดมีเด็กนักเรียน ติดเชื้อ ในห้องเรียน นักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ต้องหยุดเรียน กลุ่มเสี่ยงสูงนะครับก็ต้องหยุดเรียน กรณีที่เป็นนักเรียนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำก็สามารถที่จะมาเรียนได้ตามปกติ แต่กรณีที่นักเรียนนักศึกษา ติดจำนวนเยอะพอสมควร เราก็คงจะต้อง หยุดการเรียนการสอนในสถานศึกษาหรือว่าหยุดการเรียนการสอนออนไซต์นะครับ แล้วก็ประสานให้กับทางสาธารณสุขหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาทำความสะอาดห้องเรียนชั้นเรียนต่อไป อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่วิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าได้เตรียม มาตรการเตรียมอะไรรองรับเอาไว้แล้วพอสมควรนะครับ สำหรับการเข้ามาเรียน นะครับตอนนี้ขออนุญาตนำเรียนให้กับผู้ปกครองได้รับทราบว่า จากการตรวจสอบเนี่ย ข้อมูล ครูบุคลากรนะครับตามเงื่อนไขในฉีดวัคซีนครบโดสร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าของเรามีบุคลากรครูบุคลากร สี่สิบเจ็ด คน ตอนนี้ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับก็คือแอสตราเซเนกาถ้าสองเข็ม รวมถึงซีโนแวคสองเข็ม boost กับแอสตราด้วยเนี่ยครบโดสเนี่ยของเราเนี่ยฉีดกันแล้วนะครับสี่สิบหกคน ร้อยละเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของบุคลากรที่ฉีดวัคซีน อีกท่านหนึ่งที่ไม่ฉีดก็คือติดเรื่องปัญหาสุขภาพนะครับ ส่วนนักเรียนนักศึกษา ของเรารับวัคซีนก็คือไฟเซอร์ ฉีดไปแล้วนักเรียนทุกคนคนละหนึ่งเข็ม แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนก็จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เข็มสอง มาฉีดที่วิทยาลัยนะครับที่สถานศึกษา อันนี้เราก็ได้แจ้งกับนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ประสานกับ สาธารณสุขอนามัยโรงพยาบาลบางไทรที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการตรงนี้ ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าการเปิดภาคเรียน ที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะเปิดเรียนกันในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มปวชหนึ่ง กับกลุ่มชั้นเรียนอื่น สัปดาห์ที่หนึ่ง กลุ่มปวชหนึ่งทุกแผนกวิชามาเรียนในสถานศึกษา สัปดาห์ที่สามและสัปดาห์ที่สี่ กลุ่มปวชอื่นๆที่ไม่ใช่ปวชหนึ่ง สลับกันกลับเข้ามาเรียนในสถานศึกษา ส่วนมาตรการต่างๆทางวิทยาลัยจะดำเนินการ ให้ มีความพร้อมให้มีความปลอดภัยให้มากที่สุด ทั้งส่วนของครูบุคลากร และของนักเรียนนักศึกษา อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนชี้แจงให้กับผู้ปกครองและก็นักเรียนนักศึกษาได้รับทราบ ส่วน การที่ เราจะเปิดเรียนออนไซต์ ได้ตลอด ทั้งภาคเรียนหรือไม่ หรือจะเป็นการจัดการเรียนการสอน เพียงช่วงระยะหนึ่งที่เป็นผสมผสาน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับบริบท ของพื้นที่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มากน้อยแค่ไหน หรือ หากไม่มีผู้ติดเชื้อในละแวกนี้เลย เราก็สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนออนไซต์ได้แบบเต็มรูปแบบ อันนี้ทางวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าก็ขออนุญาต นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านี้เพื่อทำความเข้าใจทำความชี้แจงกับผู้ปกครอง แล้วเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมาร่วมมือกันต้องใช้คำว่าร่วมมือทางร่วมมือกันที่จะบริหารให้การจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ ที่สุดตามสถานการณ์ที่มีอยู่ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครอง ที่ได้ติดตาม ชมข้อมูลข่าวสารการนำเสนอของผู้อำนวยการและมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอย่างไรจะมานำเรียนให้กับผู้ปกครองและนักเรียนนักศึกษาได้ทราบอีกครั้งในโอกาสต่อไปครับขอบคุณมากครับ